เออ
นี่ครับผมเป็นงูสิงนะครับผม งูสิงมันสิเป็นตัว เท่าๆออกดำๆจังน้อยนะครับผมเด้อ กู้ชีพอุ้มจานก็ได้เรียนทางนี้มาก็ เป็นประสบการณ์ครับผมเป็น นั่นกระเบิ้ง เวลามันเป็นฝนตกอิหยัง บ่องใดหกๆครับผมบ้านใดนะครับหกๆ กับเมียนออกเป็นแปลนนะครับผม ฝนตกฟ้าฝนไหมบ่แม่นบ่แม่นฟ้าฝนเขาเอิ้นว่า ปลายฝนต้นหนาว
จับยืนให้เพิ่นเบิ่งนะครับ จับยืนให้เพิ่นเบิ่งแน่
นะครับเด้อ งูสิง ผมสูง170ครับผม งูนี่ประมาณ2 เมตร 2 เมตรได้นะครับผม งูสิงบ่ทันตายครับบ่ทันตาย ยังดิ้นอยู่
เออเออ
ครับ
มือเด้อจับมันกัด
งูสิงครับ จังน้อยจะปล่อยครับยังไงปล่อย พัดเพชรรถติ นะครับผมมือไหน ผู้ใดครับบ้านหกหก ระวังไว้นะครับผมเด้อ ตะงูเห่าอีกแบบหนึ่งครับผมงูเห่าแบบมัน สีเดียวกันนี่แหละ
หางมัน
ตายไปเนี่ย